สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็มีข้อมูลแหล่งเงินทุนนะครับสำหรับในเรื่องของสินเชื่อที่น่าสนใจนะครับของธนาคารออมสินมาอัปเดตกันนะครับเนื่องจากมีหลายท่านเนี่ยสอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะในเรื่องของสินเชื่อตัวนี้ยังมีอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับก็จะมีในเรื่องของเกี่ยวกับอีกหนึ่งสินเชื่อ ซึ่งก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับนะมาดูครับเรื่องแรกเกี่ยวกับมนุษย์เงินเดือนนะครับผมก็สอบถามเข้ามาต่อเนื่องเหมือนกันสำหรับสินเชื่อเพื่อคุณนะกู้ได้สูงสุด สามหมื่น บาท ยังมีอยู่หรือไม่นะครับผมอันนี้นะครับทางด้านของเจ้าที่แจ้งนะครับยังมีอยู่นะนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของเกี่ยวกับผู้ที่ต้องมีนะครับรายได้ประจำ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะครับอันนี้ไม่ต้องใช้หลักประกันนะอัตราดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับกู้ได้สูงสุด สามหมื่น บาทนะครับผมตามที่แจ้งไปว่าสามารถกู้ได้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็สิ้นเดือนธันวาคมนะฮะก็คือเดือนหน้านี้อัตราดอกเบี้ยนะครับแบบลดต้นลดดอกครับเงื่อนไขอื่นเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะอันนี้ก็ไปดูรายละเอียดนะครับซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่นะครับแจ้งมาว่ายังมีอยู่นะครับยังมีอยู่เพราะฉะนั้นก็ท่านไหนสนใจในเรื่องของสินเชื่อเพื่อคุณแล้วท่านเนี่ยนะครับมีเงื่อนไขตามที่บอกไปนะครับก็คือผู้ที่มีรายได้ประจำ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปตัวนี้แหละใช้เอกสารน้อยนะครับก็คือว่ามีแค่สลิปเงินเดือนแล้วก็มี statement นะครับวงเล็บรายการเดินบัญชีย้อนหลังนั่นเองอัตราก็ตามที่แจ้งไปนะ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนวงเล็บครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอันนี้ก็แบบลดต้นลดดอกนะครับไม่ต้องใช้หลักประกันตามที่แจ้งไปนะวงเงินกู้สูงสุดก็ สามหมื่น บาทแต่ว่าท่านอาจจะไม่ได้เลือก สามหมื่น นะอาจจะเลือก หนึ่งหมื่น สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน ก็ว่ากันไปนะครับเขาก็มีบอกอัตราการผ่อนแต่ละเดือนอยู่อันนี้ก็สามารถที่จะตรวจสอบนะครับรายละเอียดได้หรือว่าท่านสามารถที่จะลงทะเบียนขอสินเชื่อได้เช่นเดียวกันนะครับก็มีลิงก์นะครับในส่วนของตัวเพจ Facebook จี เอส บี Society อันนี้ก็สามารถที่จะเข้ามานะครับศึกษาข้อมูลแล้วก็สอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดในส่วนของสินเชื่อตัวแรกนะครับผ่อนสบายๆนะครับสองปีด้วยกันอ่ะอันนี้ก็เป็นอัปเดตในเรื่องของสินเชื่อเพื่อคุณนะครับยังมีอยู่นะสามารถที่ดำเนินการกู้ได้นะครับผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับภาพประมาณนี้นะครับอีกหนึ่งเรื่องของนะครับหลายท่านที่สอบถามเข้ามานะครับก็ถือว่าทางด้านของเพจ Facebook จี เอส บี Society นะครับได้นำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันนะครับสินเชื่อเคหะนั่นเองนะครับกู้ปีนี้ ผ่อนปีหน้าก็ต้องบอกว่าการที่มีคำถามหนึ่งกู้ร่วมกับแฟนแบบไม่จดทะเบียนสมรสสามารถกู้ได้หรือไม่อ่านะครับผมหลายท่านก็อยากทราบเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าเฮ้ยเราอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสดอกแต่อยากจะมีบ้านร่วมกันสักหนึ่งหลังนะครับสามารถใช้สินเชื่อเคหะตัวนี้ได้หรือไม่นะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ออมสินก็บอกว่าสามารถกู้ร่วมได้นะครับแม้ว่าไม่มีทะเบียนสมรสก็แล้วแต่นะกู้ได้แต่ว่าผู้กู้ร่วมเนี่ยจะต้องมีกรรมสิทธิ์นะครับร่วมกันในหลักทรัพย์นั้นด้วยซึ่งผู้กู้ร่วมนะครับต้องยอมรับในภาระหนี้ในกรณีที่ผู้กู้หลักเนี่ยไม่สามารถชำระหนี้ได้อ่ะอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่ควรทราบนะครับเพราะนั้นสินเชื่อเคหะตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเขาก็เคลมนะครับว่าปลอดชำระนานหกเดือนเลยอัตราดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวงเล็บ เอ็ม อาร์ ลบ สี่จุดสองห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปีนะวงเล็บปีแรกฟรีค่าจดทำนิติกรรมสัญญานะครับแล้วก็ค่าบริการสินเชื่อและก็ค่าจดจำนองนะครับกรณีที่รีไฟแนนซ์นะที่มีวงเงินกู้สินเชื่อตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปเนี่ยนะครับแล้วก็เลือกอัตราดอกเบี้ยนะครับแบบฟรีค่าจดจำนองนะนะครับอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขที่ต้องรับทราบแล้วก็เงื่อนไขอื่นก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับต้องบอกว่าในเรื่องของสินเชื่อเคหะตัวนี้เนี่ยนะครับก็สามารถกู้ได้ตั้งแต่วันนี้นะง่ายๆเลยนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับผมก็ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสินเชื่อนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับก็รับในเรื่องของสินเชื่อเคหะตัวนี้ได้กู้ปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับตามที่แบ่งปันไปแล้วก็ไปจบในเรื่องของการกู้ก็คือวันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับส่วนสินเชื่อตัวแรกนะครับผมก็สำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนั้นเนี่ยจบลงที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นคือเดือนหน้านี้อ่าในแยกกันนะครับนี่ก็เป็นสองสินเชื่อสำคัญแล้วก็เป็นเขาเรียกว่ายอดฮิตในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็หลายท่านก็ให้ความสนใจนะครับที่อยากจะรับทราบข้อมูลอย่างต่อเนื่องว่าสินเชื่อตัวนี้หมดแล้วหรือยังนะครับผมและถ้าท่านอยากจะสอบถามข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเข้าไปที่สาขาจังหวัดที่ท่านอยู่นะใกล้บ้านของท่านนั่นแหละนะครับสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเพื่อคุณก็แล้วแต่หรือจะเป็นในรูปแบบของสินเชื่อเคหะตะกี้นี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะอัปเดตกันประมาณนี้ครับสำหรับสินเชื่อของธนาคารออมสินที่เป็นไฮไลท์อยู่ในช่วงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีนะครับในเรื่องของแหล่งเงินทุนของธนาคารอื่นนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ